คุณหญิงท่านมีชุดนักเรียนกับรองเท้ามาให้ด้วย กราบท่านซะสิ นริศกราบดีๆ แล้วก็อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมา ให้ช่างภาพเขาถ่ายรูปเสร็จก่อน
ครับ
ดาวนั่งดาวนั่งดีๆสิลูก ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยกันลูก
นริศ กราบคุณหญิงอีกทีสิลูก คนต่อไปครับ